พี่โอทีครับ น้องๆเนี่ยถามมาเยอะมากแล้วผมตอบไม่ไหวเลยครับ ถ้าจบเนี่ยรดปี สาม ถึงปี ห้าเนี่ยสามารถสอบนักเรียนนายสิบได้ไหมครับ
สามารถสมัครสอบนักเรียนนายสิบได้นะครับ แต่ก็จะมีเงื่อนไขของอายุนะครับว่าอายุของเคสพลเรือนเนี่ยจะต้องเป็นอายุที่ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์ครับถึงจะสมัครได้ครับสำหรับน้องที่เป็นทหารกองประจำการมาก่อนนะครับก่อนจะสอบนักเรียนสิบเนี่ยเราก็จะมีโควต้าเพิ่มเติมอยู่ที่ร้อยละแปดสิบนะครับสมัครได้ครับโดยที่อายุเนี่ยจะต้องอยู่ระหว่าง สิบแปด ปีและไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีบริบูรณ์ครับ
ครับ น้องๆที่อายุเกิน ยี่สิบสี่ แล้วครับ จะสามารถสอบทหารได้ไหมครับ
ในส่วนของการสอบนักเรียนนายสิบเนี่ยก็จะได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี แต่ถ้าเป็นเวทีอื่นในการสอบของกองทัพบกนะครับก็จะมีการสอบเป็นนายทหารกองหนุน แล้วก็มีการสอบของนายสิบสัสดีน้องๆก็สามารถสอบได้นะครับ โดยที่เงื่อนไขของอายุเนี่ยจะต้องไม่เกิน สามสิบ ปีบริบูรณ์ก็สามารถสอบได้ครับแต่
น้องๆที่เป็นพลทหารครับ สามารถสอบนักเรียนนายสิบได้ไหมครับ
สำหรับน้องๆพลทหารนะครับก็จะมีโอกาสในการที่จะสอบเป็นนักเรียนนายสิบได้นะครับ แล้วก็เชิญชวนนะครับน้องๆนะครับให้สมัครทหารออนไลน์ในส่วนของกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษของเรานะครับ ส่วนนี้นะครับน้องๆเมื่อเข้ามาเป็นทหารกองประจำการแล้วก็จะได้สิทธิในการได้รับเงินเดือนรวมค่าครองชีพเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับค่ารักษาพยาบาล รวมถึงกรณีที่วุฒิของน้องยังไม่ถึงกองทัพบกก็มีโครงการที่จะให้ศึกษาเพิ่มเติมทำให้วุฒิถึงสามารถที่จะสอบบรรจุเป็นนักเรียนนายสิบได้ และก็ยังเป็นการเพิ่มโอกาสในการที่จะบรรจุเข้ารับราชการอีกเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดนะครับ ก็เชิญชวนนะครับให้น้องเข้ามาสมัครทหารออนไลน์ในส่วนของกองพันปฏิบัติการจิตวิทยานะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับ สู้ครับน้อง
สู้ๆนะครับ
มาสมัครกันเยอะๆนะครับ